มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อของ VOONLINE นะครับ ปกติก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเอา ตัวของผง ตัวแคปซูลนะครับ ที่ใส่ในตู้ปลามานะครับ แล้วก็เอามาใช้งานดูแล้วก็ ถือว่าผลิตภัณฑ์ใช้งานได้ดีมากนะครับ วันนี้เราก็เลยเอาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำยาของ VOONLINE ครับเอาเข้ามาใหม่มาให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันเลยครับ VOONLINE จะมีผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์ครับ เดี๋ยวผมแนะนำทีละตัวให้ทุกคนดูนะครับ ตัวง่ายๆนะครับ ตัว VOONLINE เนี่ยเป็นตัว B1 มันจะมีรหัสหลายอันนะครับเป็น B ตัวนี้ B1 ดีตรงที่ว่า เป็นตัวกำจัดคลอรีนนะครับ แล้วก็ตัวช่วยในเรื่องแบบสมมติเรามีน้ำเรานะครับ มันจะมีพวกสารแขวนลอยต่างๆ ตัวนี้จะช่วยในการกำจัด แล้วก็เตรียมสภาพน้ำให้พร้อมกับการเลี้ยงปลานะครับ มันก็จะทำให้ปลา ปลอดภัยในการเลี้ยงมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญมันจะมีตัวช่วยในเรื่องของทำให้ปลามันอยู่สบายแล้วก็ไม่เครียดนะครับ อันนี้คือ ง่ายๆสำหรับใครที่จะหมุนแบบเราเอาปลามาลงใหม่หรือเริ่มเลี้ยงปลาก็ใช้ตัว B1 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวโอเคพอเราเลี้ยงปลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้น บางคนเนี่ยตู้ปลามีฝุ่นตะกอนหรือว่าตู้ไม่ใสนะแล้วเราอยากจะให้ใส ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัว B2 นะครับ ตัวนี้เป็นพูดง่ายๆคือเป็นตัวน้ำยากำจัดน้ำใสนะครับ ก็คือเทคนิคของเขาก็คือจะรวบรวมตะกอนที่มันเล็กๆเนี่ยครับมาให้มันอยู่ ในรวมกันแล้วก็ตกตะกอนนะครับเพราะมันตกตะกอนมันเป็นชิ้นใหญ่มันจะเข้าไปในระบบกรองง่าย ก็จะทำให้น้ำใสเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ ทีนี้ พอเราใส่2ตัวแล้ว เราก็ในตู้ปลาของเราครับ มันก็ต้องการตัวของพวก แบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆ เข้าไปช่วยในการกำจัดของเสีย ผมก็จะมีตัวนี้ ตัว Liquid Nitrogen Bacteria ตัวนี้ครับใส่ไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายของเสียทำให้ตู้ สะอาดขึ้นนะครับ เป็นตัว B3 มันก็จะช่วยในการกำจัดของเสียแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตต่างๆนะครับทำให้ตู้ปลาเราสะอาดขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ สมมติถ้าเราใช้ 3 ตัวนี้ในการเริ่มต้นของตู้ปลาก็จะโอเคนะครับ แล้วก็มันจะมี B4 เนี้ยมันจะเป็นเหมือน multiple ครับก็คือมีแบคทีเรียที่เข้มข้นมากกว่านะครับ ก็ เวลาเราใส่แบคทีเรียเข้มข้นมากกว่า ก็คือมันจะช่วยในการลดของเสียอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มันจะทำให้น้ำสะอาดขึ้นนะครับ แต่ตัวของแบคทีเรียก็อาจจะมีชีวิตที่ น้อยลงหน่อยนะครับ ง่ายๆคือถ้าใส่ตัวนี้แบคทีเรียมันจะเหมือนแบคทีเรียทั่วไปนะครับ ก็จะทำให้ ตัวของ ตู้ปลาเนี่ยเราก็จะมีแบคทีเรียที่ยาวขึ้น แต่ว่าสมมุติถ้ามันเข้มข้นตัวนี้จะเป็นตัวเข้มข้น มันจะช่วยในการลดของเสียอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็น B5 B5 เนี่ยมันเหมือนเป็นวิตามินเลยครับก็คือเวลาเราใส่ไปในตู้ปลานะครับมันก็จะทำให้ปลา กินอาหารได้ดีขึ้นกินเก่งขึ้นโตไวขึ้นแล้วก็ทำให้ปลากระชุ่มกระชวยนะครับก็จะสำหรับใครที่ต้องการ ให้ปลา มีวิตามิน นะครับก็จะเป็น B5 ก็ใช้งานได้ดี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว B8 แต่วันนี้เราไม่ได้เอามาให้โชว์นะครับตัว B8 เนี่ยดีตรงที่ว่า มันเป็นโปรไบโอติกนะครับทุกคนก็คือตัวโปรไบโอติกเหมือนคนเราอะครับก็คือกินพวก โยเกิร์ตแบคทีเรียต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายมันก็จะทำให้การย่อยสลาย มันทำให้การย่อยอาหารได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ระบบลำไส้ของปลาดีขึ้นไม่ทำให้ปลาท้องอืดหรือต่างๆนะครับก็จะทำให้เวลาที่กินอาหารเข้าไปการดูดซึมของอาหารเข้าตัวร่างกายปลาได้ดีขึ้นอันนี้ก็คือเป็นตัวดีมากอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวฝาขวดทองเป็นเดียวๆเลยนะครับขวดทองนี่คือ มันจะเอา3ตัวมารวมกันครับมันจะเอาตัวแบคทีเรียแล้วก็ตัววิตามินแล้วก็ตัวโปรไบโอติกที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยครับมารวมกันทั้ง3ตัวก็เท่ากับว่าตัวขวดทองเนี้ยสมมุติถ้าลูกค้าสามารถใช้ตัวนี้ใส่ในขวดเดียวได้ก็จะได้ทั้งตัวแบคทีเรียช่วยทำให้น้ำใสนะครับแล้วก็กำจัดของเสียต่างๆนะครับแล้วก็จะมีวิตามิน ก็จะทำให้ปลาแข็งแรงแล้วก็สุดท้ายก็จะมีโปรไบโอติกก็คือมันจะช่วยในการเข้าไปในลำไส้ของปลาทำให้ปลาย่อยดีขึ้นเนี่ยครับอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ผมเอาเข้ามาครับเกี่ยวกับ VOONLINE ก็จะใช้ การง่ายๆครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าใครอยากจะได้ความเข้มข้นแนะนำให้ซื้อแยกเป็นแต่ละอันนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าอยากจะใส่งาน สมมุติว่าถ้าอยากจะใส่ง่ายๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับสองตัวแรกก็คือถ้าเป็นตัวกำจัดคลอรีนสารต่างๆเตรียมน้ำนะครับแล้วก็มาถ้าอยากได้น้ำใสก็เป็น B2 เนี่ยผลิตภัณฑ์ตามนี้ครับตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนนะครับแต่ละตู้นะครับก็ลองเลือกซื้อดูนะครับเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะครับอีกหลายๆอันนะครับที่เอามาแนะนำนะครับวันนี้ก็จะมี ตัว condition ต่างๆที่เอาไว้ใส่ในตู้ปลามาทดลองให้ดูไว้แค่นี้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านทาง LINE @ThaiAquarium ก็ได้ครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับอยู่ตลาดปลา JJ Mall นะครับห้อง B0107 วันนี้ก็เอามาแนะนำทุกคนนะครับก็ลองไปใช้ดูครับสวัสดีครับ